เคสไปเป่าเป็นเคสผู้ติดโควิดที่ยะลา
อืม
ก็ไปเป่าแรกคือคุณอาเขาติดต่อเข้ามาขอยาสร้างภูมิคุ้มกัน ก็จะเอาไปให้คุณหลาน สรุปพอตกเย็นโทรมาโอ้ คุณหมอติดแล้วนะหลานนะ
อืม
ผมก็เลยโทรถามว่าสนใจ ให้เราดูแลรักษาเป่าออนไลน์ไหมก็เลยเป่า อยากหายใจติดๆนะฮะเขาบอกอุ้ยพี่มันหายใจโล่งเลยอ่ะ
อืม อ่า
โอ้พิเศษมากเลย แต่คลิปว่าผมอัดไว้แล้ว อัดไว้แล้วดันลบอีกมันหายไปอีกเอามีอย่างนี้ด้วย
อ่า
ดูมามันเข้าแต้งนะไม่ให้เราลบอ่ะ
อ่า
ก็ดีขึ้นเลยนะ
อืม
เป่าแล้วผมดีขึ้นแล้วเคสหนึ่งอีกเคสหนึ่งก็เป็นเคสฉีดวัคซีน
อืม
ฉีดมา3 เข็มเป็นคุณยาย อันนี้มาด้วยอาการเหมือนกระดูกผิดรูป
อ๋อ
ที่ผมก็จัดกระดูกให้ด้วยก็ เริ่มแรกสวดขอขมากรรมก่อนจะดีมากครับ
อืม
สวดขอขมากรรมแล้วก็สอบถามอาการเบื้องต้นไปทำอะไรมาบ้างเหตุการณ์ก่อนนี้ก่อนมันมาเจอกันท่านบอกว่าเพิ่งฉีดวัคซีนมาเข็มที่3
อืม ครับ
ผมก็เลยเป่า พวกท่านก็นั่งนิ่งๆบอกวิ่งลูกเป็นไรมึนหัวจังเหงื่อแตกนะครับ
อืม อืม
ท่านบอกมันเหมือนมีอะไรร้อนๆนั่นไหลออก
อืม
ไหลออกเลยครับ
อ่า
จากหัวเนี่ยมึนหัวเนี่ยมึนเลยจากคนไม่มีความดัน
อืม
เหมือนคนมีความดันนั่นแหละมันขับวัคซีนขับ
อ่า
ก็เลยให้ทานน้ำ เลยให้ทานน้ำปรับสภาพค่อยๆหายใจลึกๆแต่บอกดีเนาะโล่ง
อืม
จากการมันมึนก็เลย กลายเป็นเหมือนตัวเองกลับมาเป็นตัวของตัวเอง
ครับ อืม
หายใจดีขึ้นอะไรขึ้นอาการมันพวกนั้นก็หายไปเหมือนวัคซีนถูกขับออกไป
ครับ อืม
เนี่ยครับวิชาหาระงับเนี่ย ไม่เก่งครับแต่วิชาขลังจริงๆ
<laughs>
ขลังจริงห
อ่า
ลายคนเนี่ยอย่างผมไปเป่าผมจะเจออัมพฤกษ์ครึ่งซีก
อ่า
ผมจะเจออย่างเงี้ยเยอะมาก สภาพจิตใจไม่ดีเหมือนมีอะไรเข้าแทรกเงี้ยพวกคุณใส่มนต์ดำผมก็เป่านะ
อืม อืม
พวกผีปีศาจ เป่าให้ถูกหวยก็เป่ามาเลย
โอ้โห
<laughs> ถูกหวยกันเยอะมาก
ปัง
จริงๆครับ คือรอบตัวผมอะโชคดีถูกหวยกันเยอะมากผมบอกโอ้ดีเนาะยินดีด้วยคือต้องดีใจอะทุกคน
<laughs> เอา อ่าอ่า ครับ
พลังงานที่เราส่งออกไปมันถึงเราจะไม่ถูกแต่มันเรารู้สึกว่าผู้ให้มันยิ่งใหญ่เสมอ
ใช่แล้วเห็นว่ามีอีกเคสหนึ่งใช่ไหมที่พิษณุโลกอะไรนะ
คือ คน
เคสที่พิษณุโลก
อ๋อมีที่ คุณยายที่พิษณุโลก ท่านจะมีอาการคล้ายๆกันครับคือมีอาการปวดร้าวลงขาร้อนๆ
อืม
ผมก็เลยสอบถามเบื้องต้นก็เลยสแกนดูอ๋อท่านทานยาเยอะ อาการมันมีอยู่แล้วครับแต่ว่ายาแผนปัจจุบัน
อืม อืม
ยาสมุนไพรสมุนไพรเราเนี่ยต้องดูว่าร่างกายเราเนี่ยมันร้อนมันเย็น แต่นี้ทั้งทานสมุนไพรทั้งร้อนทั้งเย็น
อืม
พอร้อนกับเย็นเจอกันมันก็ตีกันนะ
อ่า
มันต้องขยับ แล้วก็ค่อยดูอาการ
อื
ถ้ามันทั้งเป็นทั้งแผนปัจจุบัน
ม
ร่างกายก็ไม่รู้จะเอาตัวไหน
อืม
ไม่รู้จะเอาไหนตีกัน ผมก็เลยแนะนำว่าให้ดูว่า เป็นท่านทานยากระใสด้วยยาเบาหวานด้วยก็เลยแนะนำว่า เป็นยากระใสอย่างเดียวดีก่อนไหมปรับกระแสร่างกายเพราะว่าร่างกายร้อนเอาฤทธิ์เย็นก่อนไหม
อืม อืม
ก็ได้แนะนำตรงนั้นไปอาศัยว่าเรามีครูบาอาจารย์ก็
ครับ อ่า
พิจารณาสแกนดู ก็ได้ความรู้ความสามารถตรงนี้มา
แล้วผลเป็นยังไง
ก็เนี่ยครับ
ผลคุณยายเป็นยังไง
ก็ ดีขึ้นครับคุณยายเนี่ยถ้าจะมีอาการเหมือนร้อนข้างใน
อืม
ผมก็เป่า แล้วก็สนทนากันให้ท่านเย็นก่อนถ้าจะเหมือนมีอารมณ์อาการหงุดหงิดด้วย
อืม
มันเกิดจากพลังงานข้างในด้วย
อืมอืม
หงุดหงิดพลังงานแล้วตัวก็เป่าท่านก็ใจเย็นขึ้น
ครับ
คุณตาก็เป็นคนใจเย็นอยู่แล้วก็
อืม
เย็นลงอีก <laughs> บอกว่าวิชานี้มัน เราไม่เก่งแต่วิชาขลังจริงๆมันเป่าแล้วเนี่ยสามารถทำให้สภาวะ จิตใจคนเนี่ยจากใจร้อนใจเย็นได้นะครับ
อืม
ไม่ถูกหวยถูกหวยนะคนรอบตัวผมถูกหวยกันเต็มเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
สิ่งแวดล้อม
เดี๋ยวอย่างนี้ต้องไปขออยู่รอบตัว สัจธรรมคุณธรรมธรรมชาตินะ ขอเกาะอะ
จริงๆคนถูกหวยเยอะมากผมรู้สึกดีใจว่า สิ่งที่เราปณิธานเราที่เราตั้งมั่นไว้มันเหมือนพลังงานจากเราอะ
อืม
ความรักจากเราอะเรารักตัวเองจริงๆแต่บางทีเราไม่รู้ว่าเรารักตัวเองเป็นเราลืมเราไปรักคนอื่นมากกว่าตัวเองมันต้องเริ่มจากตัวเองก่อน
ค่ะค่ะ
พอมันเริ่มจากตัวเอง ถูกแผ่ไปมัน